หนังสือเพลงหน้า 40 เชิญยืน เชิญมาขับเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญมาพวกเราเข้าเฝ้าพระองค์ ทรงเป็นมิ่งขวัญชีวิตปวงชน ขอเชิญทุกคนร่วมสดุดี ขอขอบพระคุณเจ้าฟ้าธาตรี ผู้เรืองฤทธิ์ที่กว่าพระอื่นใด เป็นจอมกษัตริย์ครองโลกทั่วไป ดูแลชาวไทยดังนายชุมพา เชิญมาขับเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญมาพวกเราเข้าเฝ้าพระองค์ ทรงเป็นมิ่งขวัญชีวิตปวงชน ขอเชิญทุกคนร่วมสดุดี
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ในเช้าวันใหม่ต้นสัปดาห์ใหม่นี้ให้เราวิงวอนขอพรจากพระเจ้า เป็นพิเศษพระจิตเจ้าจะได้มีเสียงดังก้องจิตใจของเรา จะได้เป็นผู้วินิจฉัยให้เราเลือกในหนทางที่ถูกต้อง มากกว่าหนทางที่เราถูกใจ โอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อจะได้ร่วมกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงเป็นหนทางนำมนุษย์ไปพบพระบิดา ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเป็นความจริงที่ส่องสว่างมวลมนุษย์ ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเป็นชีวิตที่ฟื้นฟูมนุษย์ขึ้นใหม่ ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงจัดเตรียมพระพรที่ไม่อาจแลเห็นได้ไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ บนหลังความรักของพระองค์ในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะได้รักพระองค์ในทุกสิ่งและเหนือทุกสิ่ง และจะได้รับพระสัญญาที่ทรงเป็นยอดปรารถนาด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราช เป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือผู้วินิจฉัย ในเวลานั้น ชาวอิสราเอลทำขัดเคืองพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า หันไปรับใช้พระบาอัลต่างๆ เขาละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของบรรพบุรุษ ซึ่งทรงพาเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ แล้วติดตามเทพเจ้าอื่น ในบรรดาเทพเจ้าของชนชาติที่อยู่โดยรอบ เขากราบไหว้เทพเจ้าเหล่านี้ จึงทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกริ้ว เขาละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้า หันไปรับใช้พระบาอัลและพระอัสตาโรธต่างๆ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระพิโรธต่อชาวอิสราเอลอย่างยิ่ง ทรงมอบเขาไว้ในอำนาจของผู้รุกราน ซึ่งเข้ามาปล้นเขา ศัตรูที่อยู่โดยรอบ เขาไม่สามารถต้านทานศัตรูได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่ชาวอิสราเอลออกไปทำสงคราม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้เขาพ่ายแพ้ ดังที่พระองค์เคยตรัสและทรงสาบานไว้ จนว่าเขาต้องลำบากมาก แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานผู้วินิจฉัยหลายท่าน มาช่วยเขาให้พ้นจากเงื้อมมือของผู้รุกราน แต่เขาไม่ยอมฟังผู้วินิจฉัยเหล่านี้ ทั้งยังขายตัวเหมือนหญิงเพศยา ไปนมัสการเทพเจ้าอื่น และกราบไหว้เทพเจ้าเหล่านั้น เขาหันเหอย่างรวดเร็วไปจากหนทางที่บรรดาบรรพบุรุษเคยเดิน เขาไม่ทำตามแบบอย่างของบรรพบุรุษที่เชื่อฟังบทบัญญัติองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานผู้วินิจฉัยให้เขา พระองค์ทรงสถิตอยู่กับผู้วินิจฉัยผู้นั้น และทรงช่วยชาวอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรู ตราบเท่าที่ผู้วินิจฉัยผู้นั้นมีชีวิตอยู่ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเมตตาสงสาร เสียงคร่ำครวญของเขาที่มีความทุกข์เพราะถูกกดขี่ แต่เมื่อผู้วินิจฉัยถึงแก่อสัญกรรมแล้ว เขาก็กลับไปประพฤติชั่วช้ายิ่งกว่าชนรุ่นก่อนๆเสียอีก เขาติดตามเทพเจ้าอื่น ไปรับใช้และกราบไหว้เทพเจ้าเหล่านั้น ไม่ยอมเลิกการกระทำอันเลวร้ายและดื้อดึง ไม่ยอมเปลี่ยนความประพฤติของตน พระวาจาของพระเจ้า
พระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เขาทั้งหลายทำให้จิตใจของโมเสสขมขื่น ทำให้โมเสสพูดโดยไม่ไตร่ตรอง บรรดาบรรพบุรุษมิได้ทำลายประชาชาติ ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาไว้ แต่กลับไปปะปนกับนานาชาติ และเรียนวิธีปฏิบัติของเขา บรรดาบรรพบุรุษไปรับใช้รูปเคารพของนานาชาติ ซึ่งกลายเป็นกับดักสำหรับเขา
ทุกคนที่เกรงกลัว องค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เขาถวายบุตรชายหญิงของตนเป็นเครื่องบูชาแก่ปีศาจ เขาทำให้ตนมีมลทินเพราะกิจการของเขา เขาประพฤติตนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า เหมือนหญิงที่มีชู้
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
พระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงพุ่งขึ้นมา ลงโทษประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงเอือมระอามรดกของพระองค์ พระองค์ทรงมอบเขาไว้ในเงื้อมมือของนานาชาติ ผู้ที่เกลียดชังเขากลับเป็นเจ้านายปกครอง บรรดาศัตรูเบียดเบียนข่มเหงเขา เขาจึงต้องยอมอยู่ใต้อำนาจของศัตรู พระองค์ปลดปล่อยเขาหลายครั้ง
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
แต่เขาก็จงใจเป็นกบฏต่อพระองค์ จมลงไปในความผิดของตนมากยิ่งขึ้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของเขา เมื่อทรงได้ยินเสียงร้องของเขา
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา
อัลเล ลูยา อัลเลลูยา อัลเลลู ยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นมีชายคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ทูลถามว่า พระอาจารย์ข้าพเจ้าต้องทำความดีอะไรเพื่อจะมีชีวิตนิรันดร พระองค์ตรัสกับเขาว่าเหตุใดจึงถามเราถึงความดี ผู้ทรงความดีมีแต่ผู้เดียวเท่านั้น ถ้าท่านอยากเข้าสู่ชีวิตนิรันดรก็จงปฏิบัติตามบทบัญญัติเถิด เขาทูลถามว่าบทบัญญัติข้อใด พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าอย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณีอย่าลักขโมยอย่าเป็นพยานเท็จ จงนับถือบิดามารดาจงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง ชายหนุ่มผู้นั้นทูลถามว่าข้าพเจ้าปฏิบัติตามบทบัญญัติเหล่านี้ทุกข้อแล้วยังขาดอะไรอีกหรือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าถ้าท่านอยากเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์จงไปขายทุกสิ่งที่มี มอบเงินให้คนยากจนและท่านจะมีขุมทรัพย์ในสวรรค์และจงติดตามเรามาเถิด เมื่อได้ยินพระวาจานี้ชายหนุ่มผู้นั้นจากไปด้วยความทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สมบัติมากมาย นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ถ้าเราลำเอียงเราย่อมทำบาป และถูกธรรมบัญญัติกล่าวโทษว่าเป็นผู้ละเมิด มีคำคำหนึ่งของนักบุญสเตเฟนแห่งฮังการีเขียนไว้ อย่าช่วยเหลือเพียงแต่ญาติพี่น้อง หรือผู้ที่สูงส่งไปมากกว่าเรา อย่าช่วยเหลือเฉพาะผู้นำผู้ที่ร่ำรวย หรือเพื่อนสถาบันพลเมืองชาติเดียวกัน แต่จงช่วยเหลือทุกๆคนขอความช่วยเหลือจากท่านอาศัยการประกอบหน้าที่ของท่านดังนี้ท่านจะบรรลุถึงความสุขสมบูรณ์อันสูงส่ง เพราะฉะนั้นพ่อขอให้พระวาจาที่พระเจ้าสอนในวันนี้ย้ำใจเราอีกครั้งหนึ่งถ้าเราอยากมีความสุขสมบูรณ์ เรามีเสียงร้องในจิตใจมีพระผู้ช่วยเหลือคือพระจิตเจ้าคอยบอกว่าเราควรทำอะไร แต่ถ้านึกไม่ออกลองใช้พระวาจาฟังเสียงพระองค์บ้างสำรวจบทบัญญัติ10ประการบ้าง สรุปง่ายๆก็คือรักพระเจ้าทำทุกอย่างเพื่อรักพระเจ้า ทำทุกอย่างเพื่อรักเพื่อนพี่น้องและใส่ใจตัวเราเองด้วยแล้วเราจะมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงรับบรรณาการของข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นการแลกเปลี่ยนสูงส่ง ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายสิ่งของที่พระองค์ประทานให้นี้เพื่อสมใจรักพระองค์ในการตอบแทนด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระเป็นพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิตรมงคลที่ขอบคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าหาได้รอดพ้น พระองค์ทรงพระเมตตาทรงรักมนุษย์จึงทรงส่งพระบุตรมาเป็นพระผู้กอบกู้มารับสภาพมนุษย์ เหมือนข้าพเจ้าหลายทุกประการเว้นแต่บาปเพื่อว่าพระองค์ทรงรักสิ่งใดในองค์พระบุตรก็ทรงรักสิ่งนั้นในข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย พระราชทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สูญเสียไปเพราะขาดความเชื่อฟัง พระบุตรก็ทรงนำกลับมาคืนมาเพราะความนอบน้อมเชื่อฟังพระองค์ท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายจึงขอบพระคุณ ประกาศสรรเสริญพระเดชานุภาพพร้อมกับเหล่าเทพเทวาว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพ พระคริสตเจ้าเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิต กับถ้วยบรรดาความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดทรงพระสิงโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้
โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงความรักมั่นคง พระองค์ทรงไถ่เราให้พ้นจากความผิดทั้งปวง ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาเจ้า อาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีส่วนร่วมชีวิตกับพระคริสตเจ้าแล้ว ขอกราบวอนพระกรุณาได้โปรดให้ดำเนินชีวิตละม้ายคล้ายกับพระองค์ท่านในโลกนี้ เพื่อจะได้มีส่วนร่วมกับมรดกกับพระองค์ท่านในสวรรค์ด้วยเถิด พระองค์ท่านผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา และพระบุตร และพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบคุณจบแล้วจบไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหนังสือเพลงหน้า 245 ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปรมปรี สุขในพระคริสตองค์ ข้าขอโมทนา พระวาจา พระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง ตามทางที่พระทรงหมาย